สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่บ้านสวีเดนอีกแล้ว นานแล้วเนาะที่บ่ได้มาพ้อกันเนาะ แต่ก็มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่า อ่า เป็นทางการนิดนึงเนาะ มื้อนี้แม่บ้านสิพาพี่น้องมาเฮ็ด อ่า มะขามกวน มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีน้ำตาล มีกะทิ เอากะทิก็ตั้งกับหัว กะทิ และก็มะขาม มะขามน่ะใส่ อ่า แช่น้ำไว้ใน ใน อ่า หม้อกระทะเลยเนาะ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ เคี่ยวไป เคี่ยวน้ำ ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน อยู่มุกดาหารเนาะ ก็ร้อนนิดนึงค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมง ก็รู้สึกจะร้อนนิดนึงค่ะมื้อนี้ร้อนหลายเติบอยู่ดอก บ่แม่นว่านิดนึงดอก เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ให้มะขามมันร่วน เคี่ยวใส่น้ำร่วนให้มันเข้ากัน เพิ่มน้ำจักหน่อย เนี่ยค่ะ มาเบิ่งกันเลย เคี่ยวให้มันเข้ากัน ต้องเติมน้ำอีกนิด ไปเรื่อยๆ น้ำน้อยก็เติมเลยค่ะพี่น้อง เติม ค่อยๆเติมไป ให้มะขามร่วนมะขามให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเนื้อมันละเอียดเลย เดี๋ยวขอเวลาอ่าร่วนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีนึงนะคะ อ่าพี่น้องเมื่อกี้ลืมบอกไป อันใส่เกลือไปนำนิดนึงเด้อค่ะ ลืมบอกไป เมื่อกี้อ่า ใส่ ให้มันตัดความเปรี้ยว เมื่อกี้อ่าแต่ก่อนมันอยู่หัวนี่เนาะกับอ่ากระทะบัดนี้เปลี่ยนไปเป็นหัวนี้เพราะว่า หยังรู้บ่ หัวนี่มันแห้งค่ะ ต้องใส่ไฟอ่อนค่ะพี่น้อง ต้องใส่ไฟอ่อน แม่บ้านก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหัวนี้ไฟหัวนี้หัวมันไฟมันอ่อน เคี่ยวไปค่ะพี่น้องเคี่ยว เคี่ยวเนี่ยไฟอ่อนๆเด้อค่ะ อืม มาเบิ่งกันเลยค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้องมะขามเฮาที่เฮาเอามากวนก็คือมะขามอ่า อมเปรี้ยวอมหวานนะบ่แม่นมะขามหวานบ่แม่นมะขามเปรี้ยวแต่เป็นมะขามอมเปรี้ยวอมหวานค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อืมรู้สึกว่ากลิ่นสิเริ่มไหม้ๆแล้วเด้อนี่ หรี่ไฟลงอีกก่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆ สิใส่น้ำตาลแล้วเด้อจ้า ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวสิคนเดี๋ยวมันสิไหม้โอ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 ้ ไหม้แล้วไหม้แล้วพี่น้อง โอ้ย ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ถือกล้องให้ อือ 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 อือถือกล้องเองก็เลยลำบากนิดนึง อือ อ่ะเดี๋ยวสิใส่อีกก่อน น้ำตาลกิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อนว่าสิใส่เบิดบ่เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้อ ลองชิมเบิ่งก่อน ว่าสิใส่เบิดบ่ ใส่หน่อยหนึ่งก็พอมันหวานแล้ว ใส่อีกหน่อยหนึ่ง ใส่ครึ่งกิโล เคี่ยว เคี่ยวค่ะเคี่ยว ไฟอ่อนๆ บาดนี้ก็สิใส่กะทิเด้อจ้ะ ใส่กะทิลงไป ขั้นตอนสุดท้ายเด้อ อุ้ย กะทิก็ค่อยๆคนไป เดี๋ยวเบิ่งก่อนสิใส่เบิดบ่ คนเบิ่งซะก่อน เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ ปึ๊บ นี่จ้ะ เคี่ยวไปค่ะ เคี่ยวไป ขอบอกเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ร้อนร้อนจ้ะ ระวังแต่อย่าให้มันไหม้ล่ะ อันนี้เฮ็ดให้ยายให้แม่นะคะ ว่าสิไว้กินกับข้าว ไว้กินกับข้าวใส่กระปุกไว้กินกับข้าวเพิ่นว่า เฮ็ดให้แม่ เฮ็ดไว้ให้เลา ทางนี้ก็สิได้เมือพู้นแล้ว เมือบ้านพู้นแหละ กลับบ้านแล้วเลาก็อยู่กินข้าว ชิมเบิ่งก่อนเด้อ อืม อร่อยละ หวานหวานมันมันพี่น้อง เดี๋ยวเคี่ยวไปอีก เคี่ยวไปอีกจักหน่อยจ้ะ เติมอีกค่ะ เติมอีกให้มันมันๆเลย เคี่ยวต่อไปจ้ะ ชืบชืบ ใส่กะทิเป็นขั้นตอนสุดท้ายด้วยจ้ะ เคี่ยวไป แบบว่าแม่เลามักกินกับข้าวพี่น้อง เลาว่ากวนให้กูแหน่ เลาไป เอามะขามมาแกะให้ เอามะขามมาให้แกะ มะขามมาให้กวน บ่แม่นมาให้แกะ โอ๊ยเว้าไปแล้ว กวนให้กูแหน่เพิ่นว่า ไว้กินกับข้าวเพิ่นว่า กินกับหยังก็บ่แซ่บเท่ากินกับมะขาม ขามกวน ว่าสิเฮ็ด ว่าสิกวนให้เลาหลายมื้อแล้ว คาแต่ยาก นั่นยากนี่ โอ้ย อืม เริ่มได้ที่แล้ว แล้วก็สิเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิใส่กระปุก เบิ่งพี่น้อง เคี่ยว อุ้ย เคี่ยว เบิ่งเคี่ยว แตกกระปุกกระปุกกระปุก ซิมเบิ่งกันเด้อ อืม ปอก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 แล้ว มันสิมีเนื้อเนื้อแหน่ก็ช่างมันค่ะ เป็นอันจะสิ้นสุดเป็นอันเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้แหละ สรุปแล้วก็ใส่กะทิกล่องหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำตาลน่ะใส่อันกิโลหนึ่งใส่บ่เบิดดอกเหลือน้อยนึงค่ะ ย้านมันหวานเกิน แล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้ แต่บางคนเขาเจ้าก็จะเฮ็ดแบบว่า เนื้อแบบ แบบละเอียดเลยเนาะ แต่แม่บ้านมักให้มันมีแบบว่า ไอ้ อิหยังเกาะ อันก้อนๆนิดนึง เม็ดๆนั่นนิดนึง จ้ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิรอ แล้วก็รอปิดไฟแล้วก็รอให้มัน ให้มันเย็นแล้วตักใส่กล่องเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ร้อนหลาย ร้อนหลาย เดี๋ยวสิชิมเบิ่งเด้อ ชิมเบิ่งกันนะ ชิมเบิ่งกันเด้อ อืม อร่อย หวาน มันกะทิ แล้ว เค็มๆนิดนึง พอดี พอให้มันเย็นตัวแล้วมันก็จะแห้งกว่านี้จ้ะ ถ้ามันเย็นตัวแล้วมันก็จะแห้งกว่านี้ แล้วก็สิตักใส่กล่อง พอมันเย็นตัวก็ตักใส่กล่อง ใส่กระปุกไว้ให้เลากินกับข้าว อืม ยอดเยี่ยม เดี๋ยวให้มันเย็นแล้วจั่งสิไปตักใส่กล่องเนาะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อันเอามะขามใส่กล่องแล้ว สรุปแล้วก็คือได้ตั้งสองกล่องพู้นเด้พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่เลยพี่น้อง ได้กล่องใหญ่หนึ่งแหละจ้ะ กับครึ่งกล่อง เก็บไว้กินกับ อ่า ข้าวเนาะ ไว้ให้ยาย ไว้ให้แม่เก็บกิน ใส่ตู้เย็นเก็บกินกับข้าว ค่ะพี่น้อง เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดอยาก อั่น เฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ อันวัตถุดิบก็บ่หลาย แล้วก็เฮ็ดตามที่ อ่า แม่บ้านพาเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดสิมัก อ่า หวานมักไอ้นั่นก็ปรุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตามแม่บ้านแหน่เด้อจ้ะ ห่างหายไปนาน ฝากติดตามแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ